ตอบว่าราศี กันค่ะพี่ปุ้ยค่ะ
ครับธุรกิจที่เขาจะแบบว่า เป็นพันล้านหมื่นล้านนะฮะก็ เดาด้วยครับ
เอามาพี่ปุ้ยด้วยนะคะ
พี่ปุ้ยนะครับ
พี่ปุ้ยตอบว่าราศี กันค่ะพี่ปุ้ยเองทำไมคะเห็นเมื่อกี้เปลี่ยน
เมื่อกี้เปลี่ยนลบเปลี่ยน
อยากตอบใครบ้าง
ตอบตัวเองมาตลอดอะค่ะแต่จริงๆอยากตอบอเล็ก
ค่ะ
ค่ะอยากตอบเขาเพราะว่าเมื่อกี้แอบถามเขาเขาบอกเขามีละครอยู่3เรื่องอันนี้ยังไม่รวมอีเวนต์ทุกวันวันละ3ที่ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือว่าพี่ตั๊กบอกว่าต้องเอาดีเข้าตัวคนเราต้องเอา
ก็เลยเอาดีเข้าตัวด้วย
เอาชั่วไปใส่คนอื่นเนี่ยเหรอ
ไม่เอาดีเข้าตัวอย่างเดียวน้องหญิงค่ะน้องหญิงตอบว่าราศีกันค่ะพี่ปุ้ยด้วย
เพราะ
เก็บข้อมูลเมื่อกี้แหละ
เก็บข้อมูลเมื่อกี้หญิงเชื่อเลยคนขยันนะคือพี่ปุ้ยงานข่าวก็ทำแล้วก็งานหลายอย่าง
ละครก็เอา
ใช่แล้วขยายสาขาไปตั้ง800หญิงว่าตอนนี้ต่อให้เป็นหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันต้องคืนทุนเถอะ มันก็ต้องมาแบบเท่าตัวเท่าตัว
นี่ไงสามีเลยจะถอยรถโบราณไง นี่ไงพี่ต๊อกตอบว่าราศีกันนะคะพี่ปุ้ยด้วย
เหมือนกัน
คิดเหมือนกันไหม
เขาโชคดีตั้งแต่ ขโมยขึ้น นะฮะ
ขโมยขึ้นเขาถึง4รอบเขาก็ยังไม่
เขาก็ยังไม่มีความสะเทือนนะครับแล้วตอนนี้ก็เปิดมา800แล้วตัวเขาเองออนทุกวัน เป็นเหมือนกับการละอ่านข่าวเนี่ยครับเครดิตมันมีครับผมถึงทุนจะน้อยแต่เครดิตดี
น้องเอกตอบว่าราศี กันค่ะพี่ปุ้ย
โอ้โหอย่างนี้ทางมาพี่ปุ้ยเพียบเลย
มาเลย
ไม่
มาทางพี่ปุ้ยเลย
คือเห็นเอกเห็นจากเห็นความพัฒนาคือเราเห็นตั้งแต่เขาทำเล็กๆครั้งที่แล้วยังทำให้ชิมอยู่เลยครับและครั้งนี้มาคุยกันพี่ปุ้ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ข
ยายสาขาแล้วเข้าไปขายใน หลายๆที่
ไม่ได้ขยายสาขานะคะเข้าไปขายในโลตัสเอ็กซ์เพรสไม่ได้ของตัวเองให้เขาขายให้
ให้เขาขายให้นี่ก็เห็นพัฒนาของ
ใช่ครับเห็นการพัฒนาใช่ครับครับผม
อาจารย์ลิงฝันเทค
ราศีที่ในช่วงนี้ทำอะไรก็รวยคือราศี กันครับ
จากนี้เป็นฤดูของชีวิตที่จะประสบความสำเร็จตาม บุญและกรรมลิขิตว่าด้วยเรื่องของสถิติในทางโหราศาสตร์ เป็นจังหวะเปลี่ยนดวงชะตาที่ไปสู่ของความรวยชาวราศีกัน100 คน ที่ผมได้ฟันธงไม่ใช่แปลว่าจะรวยเหมือนกันเพราะเวลาเกิดนั้นก็มีส่วนทำให้ลัคนาราศีเกิดเปลี่ยนแปลงในห่วงช่วงเวลานี้มีดาวโคจรในเรือนการเงินหลายดวง 1. ดาว พุธดาวศุกร์ ศุกร์เป็นเกษตราธิบดีร่วมพุธคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีตุลเป็นเรือนการเงินเรียกว่ากระดุมพระรองรับด้วยดาวเสาร์และราหูเป็นดาวใหญ่แปลว่ามีโอกาสที่จะมีความร่ำรวย มั่นคงและดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในมุมเกณฑ์ที่เรียกว่าเป็นกรรมะ เป็นกรรมะต่อชาวราศีกันแปลว่าเป็นมุมจตุเกณฑ์เกื้อกูลหนุนนำชาวราศีกันให้มีโอกาสร่ำรวยมั่นคงจากการงานและได้ทำงานแล้วเกิดโอกาสที่จะเกิดทรัพย์เกิดสมบัติเกิดความมั่นคง ช่วงนี้ชาวราศีกันจะซื้อง่ายขายคล่อง เจรจาติดต่อเป็นนายหน้าหรือจะทำธุรกรรมประกอบธุรกิจหรือดารานักแสดงหรือจะทำอะไรก็ตามที สิ่งต่างๆนั้นล้วนเป็นเงินเป็นทองตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่ชาวราศีกันมีโอกาสร่ำรวยมั่นคงเงินทองไหลมาเทมาที่เรียกได้ว่าทำอะไรก็รวยท้ายให้เกิดเป็นกำลังใจเป็นความหวังเป็นความสุขด้วยเหตุผล ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีกันทำอะไรก็รวยฟันธงครับ
เชิญครับ
เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่าโอ้โหมีการกระเถิบเข้าไปขายในจุดที่มากจุดขึ้น
ค่ะ
พี่ปุ้ยแบ่งเวลายังไงเอางี้
โอ้ไม่ได้แบ่งเวลาอะไร
ทีวีเราก็ทำ
ค่อยๆค่อยๆดูแลไปก็หลังจากรายการถ้าสมมุติไม่ได้มาที่นี่ก็จะแบบคุยโทรศัพท์ตลอดแต่จะบอกให้เลยสำหรับSME รายใหม่ๆอย่าไปท้อนะเพราะว่ากว่าปุ้ยจะเข้าโลตัสได้ใช้เวลาเกือบ3 ปีอะ
แบ่งหน้าที่ดูกันยังไงพี่ปุ้ยกับสามีช่วยกันเพราะปุ้ยงานทีวีเราก็ยังทำละครก็เห็นรับอยู่ด้วย
แฟนก็สามีก็จะดูเรื่องแบบว่าใบ PO รับสั่ง
ไม่ถึงดูหลังบ้าน
ใช่ค่ะดูนู่นนี่ดูธุรกิจโดยรวม
โครงสร้างทั้งหมดเลย
ใช่
ก็คือมาดูธุรกิจนี้แหละ
ใครเป็นคนมีวินัยในการออมดูแลเงิน
ปุ้ยค่ะ
ปุ้ยจะดูแล
อย่าเรียกว่าวินัยดีกว่า
ค่ะเรียกว่า
เจ้ากี้เจ้าการดี
บอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ทำงานเก่งของวงการนะคะทั้งงานข้างหน้าทำงานหลังบ้านช่วยเหลือกันอ้าวขอบคุณค่ะพี่ปุ้ยค่ะ โชคดีร่ำรวยขายดิบขายดีเลยข้อนี้ตอบถูกไปเยอะเลย8 คน
มีใครบ้างมีอาเล็กมีพี่บ๊อบบี้มีพี่จิ๊กมีพี่แหนมมีพี่ปุ้ยมีน้องหญิงมีพี่ต๊อกแล้วก็มีน้องเอกนะครับ
เห็นไหมข้อหน้าค่ะเป็นเรื่องของ
ความรัก
ความรักที่เป็นแบบแซ่บเวอร์
จริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิอ้าวช่วงหน้าสักครู่ค่ะ